สสว ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แถลงความสำเร็จกิจกรรมเผยแพร่ความรู้และขยายผลเครือข่าย ความสัมพันธ์ผู้ประกอบการในความร่วมมือกันพัฒนาและต่อยอดธุรกิจ ภายใต้โครงการ การดำเนินงานยกระดับผู้ประกอบการ Health and Wellness เข้าสู่ Global Value Chain ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับคลัสเตอร์ธุรกิจที่สำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ ทางสสว คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะสามารถเติบโตและต่อยอดธุรกิจของตนเองได้อย่างต่อเนื่อง และยินดีที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการที่มีศักยภาพต่อไปในอนาคต
ก็ในภาพรวมของโครงการ Health and Wellness สู่ Global Value Chain นะครับ จริงๆ เป็นโครงการที่สสว เราก็ผลักดันขึ้นนะครับ โดยได้รับฉันทามติจากคณะกรรมการบริหารของสสว นะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าโครงการนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่ม Health and Wellness เนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่มีศักยภาพ บ้านเราในเรื่องของพูดถึงเรื่องธุรกิจบริการเนี่ยเป็นที่ยอมรับเป็นระดับโลกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นในเรื่องของ Health and Wellness จึงถูกกำหนดอยู่ในแผนปฏิบัติการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ของสสว ด้วย นะครับ ในเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราเองก็เลยมองว่าน่าจะเป็น ลองเป็น Pilot Project ขึ้นมานะครับในการทำ initiate โครงการที่ขึ้นมาแล้วทำร่วมกันดูนะครับ ก็ก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ แล้วก็ สภาหอและหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการนี้นะครับ เป็นหน่วยร่วมในการทำงานกับสสว ในโครงการนี้นะครับเราเราคัดเลือกผู้ประกอบการมาทั้งหมดประมาณร้อยรายนะครับในการเข้าร่วมโครงการ แน่นอนครับเราก็คงคัดเลือก เพราะว่าโครงการนี้เราคงไม่ได้เริ่มจากผู้ประกอบการที่ เริ่มต้น แต่ต้องเป็นผู้ประกอบการที่มีศักยภาพมาระดับหนึ่งแล้ว อันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะ global สู่ global value chain ได้นั้นต้องเลือกผู้ประกอบการที่มีศักยภาพมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็เราก็พยายามมีหลักสูตรต่างๆ ที่ทางหน่วยร่วมของเราก็คือมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยก็ได้เข้ามาเอาหลักสูตรต่างๆที่ดีๆของหอการค้าไทยเข้ามาช่วยในการยกระดับ แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งครับ เราก็เน้นในเรื่องของ เทรนด์ของโลกปัจจุบันที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความเป็น green ดังนั้นสสวจึงได้มีในเรื่องของ indicator ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Green Indicator ที่สสวเราทำขึ้นมา ให้ทางมหาวิทยาลัยการค้าช่วยเอาไปให้ผู้ประกอบการใช้ในการประเมินผลเบื้องต้น อย่างน้อยผู้ประกอบการก็จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความเป็น green สู่ระดับไหน ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าในเรื่องของ green เนี่ยเป็นบริบทที่สำคัญในการเข้าสู่เวทีโลกต่างๆแล้วนะครับ โดยเฉพาะทางการกลุ่มโซนยุโรป แน่นอนครับในครั้งนี้เราได้พาผู้ประกอบการเข้าสู่ในตลาดเกาหลี ซึ่งแน่นอนพอพูดถึงเกาหลีทุกคนรู้ถึงศักยภาพอยู่แล้วนะครับ ว่าเกาหลีมีศักยภาพสูงมากนะครับ แม้กระทั่งเราเองก็ไปทำศัลยกรรมไปทำหาเครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆที่เกาหลี แต่ผู้ประกอบการเราเนี่ยนึกไม่ถึงที่ถูกคัดไปเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเหมาะสมที่จะไปจริงๆครับ ก็เข้าใจว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็จะมีในเรื่องของเป็นทั้งผู้ผลิตนะครับ ทั้งเป็น raw material ต่างๆ แล้วก็เป็น finished good ต่างๆ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปดีล แล้วผลสำเร็จที่ได้เนี่ยนึกไม่ถึงเราจะได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับทางเกาหลีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องทางด้านผู้ประกอบการที่เป็น factory เป็นโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เป็นผู้ผลิตนะครับ เป็นทั้งผู้ผลิตโดยตรง เป็นทั้ง โอ อี เอ็ม ต่างๆนะครับ นะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยที่มีศักยภาพในครั้งนี้ที่ได้เข้าไปสู่ตลาดเกาหลี ซึ่งที่เหลือก็คงจะเป็นการต่อยอดของผู้ประกอบการนะครับ จากมูลค่าที่เราคาดหวังไว้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ก็คงไม่เกินเอื้อม แล้วก็น่าจะเป็นการขยายต่อไปได้ในอนาคตครับ
ค่ะ จริงๆนอกจาก
ครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่าโดยบทบาทของสสวเอง เราเป็นหน่วยงานที่ทำเรื่องนโยบายในการส่งเสริม เอส เอ็ม อี อยู่แล้วนะครับ หลักๆก็คือทำยุทธศาสตร์ชาติทางด้าน เอส เอ็ม อี สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของชาติ ยี่สิบ ปีอยู่แล้ว หลังจากมียุทธศาสตร์แล้วก็ทำเรื่องของ Action Plan หรือเรียกว่าแผนในการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ซึ่งในแผนกับปฏิบัติการส่งเสริมเนี่ยครับ หนึ่งในนั้นก็เป็น Health and Wellness แล้วก็มีเรื่องต่างๆที่เรามีศักยภาพ แต่เราก็คงให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการในทุกๆกลุ่ม ในนิยามของ เอส เอ็ม อี เราก็คือ เอ็ม เอส เอ็ม อี M แรกหมายถึงกลุ่มไมโคร คือผู้ประกอบการที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลคนเดียวที่มีการจดทะเบียนนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งกลุ่มนี้มีเยอะประมาณ สองจุดเก้า ล้าน จากทั้งหมด สามจุดสอง ล้านรายของ เอ็ม เอส เอ็ม อี ทั้งประเทศนะครับ ดังนั้นตรงนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่สสวต้องพยายามต่อยอด แล้วก็ผลักดันให้เขาเติบโตขึ้นเป็น small หรือเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็ก และขนาด M ต่อไปได้ในอนาคต ดังนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับในเรื่องของ sector ต่างๆ พอเราบอก sector ธุรกิจบริการในโครงการ Health and Wellness เราให้ความสำคัญอยู่แล้ว อีกอันหนึ่งเรื่องของ supply chain ที่เป็นเรื่องของ food ซึ่งประเทศไทยเราเข้มแข็งนะครับ ก็จะเห็นว่าเร็วๆนี้เราเพิ่งได้มิชลิน สาม ดาว ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าชื่นชม นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะเห็นว่าผู้ประกอบการทางด้าน Food Industry เราคงต้องส่งเสริม แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ในแผนปฏิบัติการส่งเสริมของสสวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านกลุ่มต่างๆ ไม่ใช่ว่าของเรื่องของท่องเที่ยวนะครับ ในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมต่างๆ เราก็ดูแลทุกภาค แต่ก็เรียงร้อยเรียงไปตามความสำคัญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางด้านนโยบายของคณะกรรมการส่งเสริม เอส เอ็ม อี นะครับ ที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานจะมอบนโยบายต่างๆลงมาอะไรบ้างครับ